บันทึกไทยเบฟหน้านี้ เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทูลกระหม่อมน้อย ของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระนามเดิมว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้า Sirindhorn เทพรัตนสุดา กิติวัฒนาดุลโสภาค และทรงมีพระนามเล่น แต่เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ว่า ทูลกระหม่อมน้อย ทูลกระหม่อมน้อยทรงมีรอยยิ้มที่สามารถสร้างความสุขให้กับผู้ที่ใกล้ชิดกับพระองค์ และยังสร้างความปลื้มปิติให้กับพสกนิกรชาวไทย ทั้งหมดล้วนสื่อให้เห็นถึงพระจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ รวมทั้งแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี ทูลกระหม่อมน้อยทรงได้รับการปลูกฝังพัฒนาทั้งในด้านความใฝ่รู้ คุณธรรม และทรงดำรงความดีงามเหล่านี้ ด้วยความมุ่งมั่นและแน่วแน่ทำให้พระองค์ทรงเป็นดังเทพในหัวใจของประชาชนชาวไทยเสมอมา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน